สวัสดีแฟนเพจ Smile ชายแดนใต้ค่ะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีรับส่งหน้าที่
ครับผม พันเอกวัฒนาพรหมขันธ์
ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่
รองเลขาธิการ
ซึ่งถ่ายทอดสดจาก
กองการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ายสิรินธรตำบลเขาตูม
ได้นำกำลังพล ในโครงสร้าง
อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะ
กองการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า มากระทำพิธีรับส่งหน้าที่และมอบความบัญชาผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่มีจำนวนยอดสามร้อย
ก็ ในการ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญผู้อำนวยการสำนักบริหารงานบุคคลกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าอ่านพระราชโองการเรียนเชิญครับ
ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ค่ะ
เรียนผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่อง ให้นายทหารรับราชการ ด้วยมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายทหารสัญญาบัตรรับราชการสนองพระเดชพระคุณดังนี้ ลำดับที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พลโทพรศักดิ์ พูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่ เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก ลำดับที่สามร้อยแปด พลตรีเกรียงไกรศรีรักษ์รองแม่ทัพภาคที่สี่เป็นแม่ทัพภาคที่สี่ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขออนุญาตเรียนเชิญพลเอกพรศักดิ์ พูลสวัสดิ์ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่กรุณากระทำพิธีรับส่งหน้าที่และมอบการบังคับบัญชาให้พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ต่อไปครับ
ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ เพื่อนข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารและน้องๆสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน ผมได้รับราชการทหารในภาคใต้มาเป็นระยะเวลาอย่างต่อเนื่องที่ผมดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ผมได้รับความร่วมมือจากเพื่อนข้าราชการทั้งพลเรือนตำรวจทหารและประชาชนในพื้นที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเป็นอย่างดียิ่ง จนปัจจุบันทำให้สถานการณ์ดีขึ้นตามระดับ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประชาชนทุกเชื้อชาติศาสนาอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ผมขอถือโอกาสนี้ขอบคุณพวกเราทุกคนด้วยใจจริง ถึงแม้ว่าผมจะต้องไปรับตำแหน่งใหม่แต่ความรู้สึกผูกพันกับพื้นที่กับปัญหากับพี่น้องประชาชนและกับเพื่อนข้าราชการจะยังฝังอยู่ในใจของผมตลอดไป และหากมีอะไรที่จะให้ผมสนับสนุนผมพร้อมจะดำเนินการตามขีดความสามารถ และขอแสดงความยินดีกับพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ผู้ในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่คนใหม่ ท่านจะมารับภาระหน้าที่จะนำพาเพื่อนข้าราชการในพื้นที่ร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์การแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อจากผม ท่านไม่ใช่คนอื่นไกลท่านเคยรับราชการในภาคใต้มาก่อนและร่วมกันแก้ปัญหาในปัจจุบันมาหลายห้วงเวลา ท่านเข้าใจปัญหาและมีประสบการณ์ ผมมีความเชื่อมั่นว่าท่านสามารถนำพาเพื่อนข้าราชการและพี่น้องประชาชนในพื้นที่แก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีความคืบหน้าและเกิดสันติสุขอย่างยั่งยืนต่อไป ผมขอถือโอกาสนี้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพถือตลอดจนเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาลแห่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวง ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เพื่อนข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารที่ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่และครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทุกประการ และในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ผมขอส่งมอบหน้าที่และการบังคับบัญชาหน่วยในตำแหน่งผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ให้พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
มือเข้ามาหน่อย โอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคภาคสี่ได้กล่าวรับหน้าที่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เรียนเชิญค่ะ
เรียน ท่านพลเอกพรศักดิ์ พูลสวัสดิ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก ตามที่ได้มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กระผมดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สี่ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมต่อกระผมและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ กระผมขอรับหน้าที่และการบังคับบัญชา ในตำแหน่งผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตลอดจนประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานอื่นๆให้การปฏิบัติงานเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความสงบสุข กระผมขอยืนยันต่อเพื่อนข้าราชการทั้งหลายณที่นี้ว่า จะนำแนวทางตลอดจนนโยบายในการปฏิบัติงานของท่าน ซึ่งผลงานที่ผ่านมาเป็นที่ยอมรับว่าได้ผลดี มีข้อยืนยันในผลงาน จากการที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ มีทัศนคติที่ดีและให้ความร่วมมือต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่มากขึ้น สามารถใช้ชีวิตประจำวันเป็นปกติสุขมากขึ้นตามลำดับ ในนามของข้าราชการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าทุกนาย ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือตลอดจนเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาลแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้ท่านและครอบครัวมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทุกประการ
แถว ตรง ตรงหน้าเรียก ยกอก
ครับเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีรับส่งหน้าที่และมอบการบังคับบัญชาผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปเรียนเชิญผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่พบปะกำลังพลและให้สัมภาษณ์ต่อพี่น้องสื่อมวลชนตามลำดับต่อไปครับ
และขณะนี้ค่ะ ท่านพลเอกพรศักดิ์ พูลสวัสดิ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนะคะกำลังพล พลโทเกรียงไกร ศรีรักษ์ค่ะท่าน อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่คนใหม่นะคะ
ที่มันล็อก ติดล็อกดีกว่านี้
เดี๋ยวเราต้องไปสัมภาษณ์สื่อ
ขณะนี้นะคะท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและท่านแม่ทัพภาคที่สี่นะคะผู้บังคับบัญชาทั้งสองท่านได้พบปะกำลังพลภายในแถวที่ร่วมพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยว สัมภาษณ์แม่ทัพใหม่แล้วก็อยากให้ท่านแม่ทัพท่าน
หลังจากนี้ค่ะ
ตอนนั้นทำใหม่เดี๋ยวมึง
ฝาก ใช่ค่ะสัมภาษณ์แม่ทัพใหม่
ท่านก็จะได้ให้สัมภาษณ์พี่น้องสื่อมวลชนที่มาร่วมทำข่าวประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะคะเรียนเชิญค่ะ
ได้ค่ะ
เบอร์หนึ่งแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวสื่อเชิญเลยนะคะ
เอาเลยครับเชิญ ทีมเดียวอยู่แล้วนะครับเดิม ทุ่มเทพี่น้องประชาชน เอาเลยขามาผู้ว่าผู้ว่ามาเลยนะ
เดี๋ยว ให้สัมภาษณ์เรื่องของแนวทาง
สั้นๆนะ
สั้นๆค่ะสั้นๆเรื่องของแนวทางการแก้ปัญหาในพื้นที่ยังคงรูปแบบเดิมไหมจะมีปรับเปลี่ยนเรื่องใดบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หายใจไม่ทันพอไหมคะพี่บุ๋ม
ยังยังค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เยอะไหมคะ
โอเคค่ะพร้อมนะคะ พร้อมนะคะ พร้อมนะคะท่านแม่ทัพคะแนวทางในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ภาคใต้อะค่ะยังคงแนวทางเดิมไหมคะแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องใดเพิ่มเติมหรือเปล่าคะหลังจากรับตำแหน่งแล้ว
ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่มีส่วนร่วมในการสร้างสันติสุขในห่วงที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ผม ได้ รับหน้าที่นะครับที่สำคัญยิ่งคือ เป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่คนใหม่นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ในการดำเนินงานที่ผ่านมาท่าน พลเอกพรศักดิ์ พูลสวัสดิ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนะครับท่านอดีตผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ท่าน ที่ผ่านมาท่านได้ดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่างตามแนวนโยบายและยุทธศาสตร์ชาตินะครับ งานที่ท่านทำมาทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกสานต่อนะครับ เรายังคงมุ่งมั่น ที่จะสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน นโยบายเร่งด่วนสำคัญทั้งห้าประการ นะครับไม่ว่าการควบคุมพื้นที่เรื่องของยาเสพติดซึ่งเป็นทุกข์อันใหญ่หลวงของพี่น้องประชาชนเรื่องของการสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมการสร้างความเข้าใจการให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมโดยการขับเคลื่อนผ่านสภาสันติสุขตำบล และก็การพัฒนาพื้นที่ก็ยังคงต้องดำเนินการอย่าง มุ่งมั่นต่อไปนะครับเราก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับมาช่วยกันสร้างสรรค์สันติสุขให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริง ในห่วงต่อไปนะครับให้ยั่งยืนต่อไป
ค่ะแล้วการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายกับกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุ
ที่ผมนำเรียนครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคงต้องปฏิบัติอยู่นะครับการควบคุมพื้นที่ไม่ให้เกิดเหตุก็คือการบังคับใช้กฎหมายส่วนหนึ่งนะครับ
จะยัง ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชปจรยุทธ์ที่ต้องเข้าไปพบปะพี่น้องประชาชนนะครับเข้าไปเพื่อที่จะ บังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่กระทำความผิดในห่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไม่ให้ คนที่จะก่อเหตุได้มีโอกาสในการก่อเหตุนะครับอันนี้ยังยังต้องเข้มข้นอยู่เหมือนเดิมเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายต้องปฏิบัตินะครับอย่างเข้มข้น
ค่ะ อยากให้ท่านแม่ทัพสร้างความมั่นใจฝากความมั่นใจถึงพี่น้องประชาชนซึ่งวันนี้กำลังติดตามการทำงานของท่านใหม่ตรงนี้
ครับอย่างไรก็แล้วแต่นะขอให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจในแนวทางการปฏิบัตินะครับซึ่ง ทีมงาน ทั้งหมดในการสร้างสันติสุขให้จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองนะครับตำรวจทหารหรือพี่น้องประชาชนก็ยังคงใช้ภาคส่วน ทีมงานเดิมนะครับและก็นโยบายของอดีตท่านแม่ทัพคนเดิมนะครับซึ่งท่านได้วางรากฐานไว้อย่างดียิ่งแล้วนะครับแต่เราได้มีการพัฒนาการกันมาอย่างต่อเนื่องก็อาจจะมีการปรับบ้างในส่วนของสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะมีใครสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
จากเหตุการณ์ที่ระเบิดเอ่อสองวันติดต่อกันตอนนี้เรามีบูรณาการยังไงบ้างครับตอนนี้
เราก็ยังคงใช้ กำลังในการเข้าดำเนินการติดตามนะครับทั้งหลังก่อเหตุเนี่ยเราต้องต้องต้อง ยอมรับว่าเมื่อใดก็แล้วแต่นะครับเราเกิดช่องว่างขึ้นมาเนี่ยผู้ก่อเหตุก็มีความพยายามเราจะเห็นว่าเขายังคงมีความพยายามในการก่อเหตุแต่ว่าในช่วงใดก็แล้วแต่มันมีจุดล่อแหลมจุดจุดที่อาจจะ มีช่องว่างอยู่เขาก็กระทำทันทีนะครับเพราะฉะนั้นการบังคับใช้กฎหมายถึงผมเรียนว่าต้องเข้มข้นต่อไปนะครับในขณะนี้เราก็ติดตามอยู่นะครับก็พอทราบที่จะทราบกลุ่มแล้วว่ากลุ่มไหนทำเราต้องดำเนินการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมบอกแล้วว่ามันต้องถูกตัวนะครับไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายมันก็จะไป สร้างปัญหาเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนซึ่งมีบางบางฝ่ายก็ก็จ้องอยู่นะครับเวลาเวลากำลังของเราเข้าไปปฏิบัติการต่อเป้าหมายที่เราพิสูจน์แล้วที่เรา ตรวจสอบแล้วว่าเป็นผู้ที่กระทำผิดตามกฎหมายนะครับ ก็ก็จะมีผลอย่างนี้นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของใครที่ รับรู้ เบาะแสการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงก็ขอให้แจ้งนะครับ หมายเลขเดิมนะครับศูนย์หกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสามสองเก้าเก้าเก้านะครับศูนย์หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามสองเก้าเก้าเก้านะครับของ แม่ทัพพรศักดิ์แม่ทัพเดฟที่ว่านะครับก็ก็ส่งมอบต่อให้ผมดำเนินการนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วความรุนแรงหรือหรือ การก่อเหตุถ้าหากว่าพวกเราไม่ช่วยกันนะครับ เขาก็จะมาอาศัยเกาะอยู่กับหมู่บ้านเกาะชุมชนนะครับในการหลบซ่อนแล้วก็มาก่อเหตุต่อพี่น้องประชาชนต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐต่อสาธารณูปโภคอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เราทุกคน ที่รับฟังความคิดเห็นผ่านสภาสันติสุขตำบลมาปฏิเสธกันอย่างแน่นอนเลยครับว่าไม่เอาความรุนแรงเพราะฉะนั้นเราจะร่วมกันสร้างสันติสุขให้อยู่คู่กับพื้นที่แห่งนี้ต่อไปนะครับ
ขอบคุณค่ะท่านคะ
ครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอยากสัมภาษณ์ท่านผู้ช่วย <laughs> ท่านผู้ช่วยค่ะอยากสัมภาษณ์ท่านผู้ช่วยนิดนึง
ไม่เอา ได้
ขณะนี้นะคะท่านผู้บังคับบัญชา
ครับสวัสดีครับ
จะฝากมั้ง
ทั้งสองท่าน
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ได้
มีอะไรจะฝากมั้งครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สื่อมวลชนรวมถึง
ฮะ
มีอะไร
พบปะทุก
ไปไปไหนเดี๋ยวกลับ
จะฝาก
ท่าน
มาอีก
ที่มาร่วมพิธี
ไปไปไหนเดี๋ยวกลับ
ท่านคะ
ในวันนี้
มาเยี่ยม
ยังยังคงดูงานภาคใต้อยู่ไหมคะ
สิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับครับผมผมได้ข่าวนะก็คงจะมา
ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นกันเองอบอุ่นนะคะแล้วก็เต็มไปด้วยความรัก
มาเยี่ยมพี่น้องประชาชน ก็พี่น้องกันทั้งนั้นนะครับแต่ว่าแม่ทัพก็รักอยู่แล้วนะ
อย่างที่เราได้เคยสัมผัสตลอดระยะ
ค่ะ
ดีใจด้วยครับได้
เวลาที่ท่านดำรงตำแหน่งที่นี่เสมอมานะคะในส่วนของท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกค่ะ
ฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่ผ่านมาบ้างในการร่วมมือ ทำงานกันที่ผ่านมา
ไม่ฝากก็ต้องขอบคุณนะครับต้องขอบคุณทุกเรื่อง
ฮะ
ยาเสพติดโจรเจออะไรเนี่ย
ครับ
มันถึงแล้วมันจะสว่างไปอุโมงค์ไงมีนิดหน่อยนะไม่ปัญหาไอ้พวกนั้น hardcore เดี๋ยวเจอกันถูกต้องไหมฮะอีกนั่นน่ะไม่มีซีเรียสแม่ทัพก็จัดการได้แต่คนที่ใฝ่สงบสันติเตรียมตัว
ครับ
เตรียมในการพัฒนาบ้านเมืองอย่าให้ความเขาเรียกอย่าให้ที่อยู่พวกนี้โทรแจ้งมาเลยสองกลุ่มสองกลุ่มเนี้ยเดี๋ยวก็เจอ
ครับ ฮะ
รับรองตอนนี้คนส่วนใหญ่เป็นเศษแล้วถูกต้องไหมฮะที่ผมกล้าพูดแทนประชาชนเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกอย่างที่ให้ความร่วมมือไม่ว่าเรื่องยาติดต่างๆซึ่งแม่ทัพเขามีโครงการหลายอย่างเกือบสองร้อยคนเนี่ยจะมาช่วยอะไรนะ
ฮะ
ทุกในใจชาวบ้านนะผมว่าเป็นสิ่งที่ชาวบ้านชอบนะ
ครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
นะขอบคุณ
มากค่ะท่านขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นพิธีรับส่งหน้าที่และส่งมอบการบังคับบัญชาผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่นะคะก็เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยค่ะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ฟังคำสัมภาษณ์ของท่านแม่ทัพภาคที่สี่ท่านใหม่นะคะที่ได้มีการยืนยันเน้นย้ำนะคะแล้วก็เรื่องของการทำงานในพื้นที่ที่ยังคงสานต่อนโยบายในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อจากท่านแม่ทัพท่านเดิมแล้วก็รวมไปถึงนโยบายต่างๆที่ดำเนินการอย่างเห็นผลเป็นรูปธรรมก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจได้เลยนะคะว่าการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่มีทางสะดุดแน่นอนยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องแต่จะมีเพิ่มเติมนั่นคือจะมีการเพิ่มความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเพื่อนำพาสันติสุขกลับคืนมาสู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีขอบคุณแฟนเพจทุกท่านค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ติดตามข่าวสารดีๆผ่านเพจ Smile Channel ใต้รวมไปถึงเพจลูกขายทุกเพจด้วยวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ